สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตพลังงานเนื้อคู่ Twin Flames กันนะคะ ฝั่งนี้เป็นฝั่งคุณ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเขา พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งคุณกันก่อน พลังงานในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับคลิปที่แล้วเลย คลิปคลิปอ๋อ Twin Flames คลิปที่แล้วเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ไม่รู้สึกว่า พลังงานของคุณยัง ยังคงยังคงยึดมั่น กับการมองหาความสุขด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างดี แต่ว่าเหมือนคุณเลือกที่จะ ปกป้องความสุขของตัวเองมากกว่านะคะ จากประสบการณ์ที่เจอมาคุณไม่ได้อยาก เอาตัวเองไป เอาความสุขของตัวเองไปวางไว้บนคนอื่น เอาไปวางอยู่บน ความเสี่ยง โดยที่ไม่รู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของอีกคนเขาจะขึ้นลงตอนไหน ความสุขของคุณก็อาจจะ เหมือนสั่นสั่นคลอนไปได้ตาม สภาพแวดล้อมประสบการณ์ หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของใครอีกคน เหมือนคุณไม่ได้อยากเอาตัวเองไปอยู่ในจุดนั้นแล้วนะคะ อืม คุณพยายามที่จะยึดมั่นอยู่บน ทางเลือกที่จะอยู่ได้ด้วยด้วยความสุขของตัวเอง take control กับสถานการณ์ในชีวิตของตัวเองนะคะ The Emperor ไพ่ของชาวราศีเมษ อืม เห็นไหม ราชินีถือดาบเนี่ยเป็นพลังงานของ แม่ม่ายนะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีประสบการณ์ทางความรัก แล้วเหมือนใช้ สติใช้ความคิดในการตัดสินใจ กับสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ คุณประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองแล้วในตอนนี้คุณมองว่าตัวเองประสบความสำเร็จแล้วในการมองหาพบเจอความสุขของตัวเองเจอค่ะ ค้นพบความสุขของตัวเอง อืม ค้นพบทางออกกับชีวิตของตัวเองมันเป็นเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้ เข้าใจชีวิต เข้าใจชีวิตตัวเอง เข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่คิดที่จะโทษใครแล้วนะคะ ให้อภัย คนที่เข้ามาทำร้าย ให้อภัยตัวเองที่ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายเหมือนปลงกับชีวิตเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วย ด้วยเหตุและผลบางอย่างด้วย วิบากกรรมบางอย่างที่อาจจะต้องชดใช้ พอชดใช้กันหมดแล้ว ก็กลับมาตั้งสติกับตัวเองได้แล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณที่ขึ้นมา แล้วหวงแหนพื้นที่ของตัวเองมากๆนะคะ เนี่ย อืม สี่เหรียญ ไพ่ Death ไพ่ของชาวราศีพิจิก เหมือนไม่อยากที่จะเสี่ยงไป ไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าไปลอง เขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดโอกาส ให้พลังงานของใครอีกคนเข้ามาในชีวิต โดยที่เราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขา จะแบกรับอะไรเข้ามาในชีวิตเราด้วยบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่หกเหรียญเนี่ยเป็นพลังงานไพ่ที่ไม่รู้สึกว่าคุณให้อภัยนะคะ ให้อภัยกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ให้อภัยตัวเอง ให้อภัยสิ่งรอบตัว ให้อภัย เขา ให้อภัยใครก็ตาม The Moon ไพ่ของชาวราศีมีน แต่ว่า เหมือนคุณไม่แน่ใจว่าจะ ให้โอกาสได้ไหม ให้อภัยได้ แต่ว่าไม่รู้จะให้โอกาสดีไหมนะคะ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล อืม คุณมองเห็นตัวเองนะคะ ไม่รู้สึกว่าคุณอยากให้ความยุติธรรมกับตัวเอง เป็นพลังงานที่คุณไม่ได้ไปทำร้ายใครนะคะ เป็นพลังงานที่ ในเมื่อคุณเลือกที่จะปกป้อง พื้นที่ของตัวเอง คุณก็จะไม่เอาตัวเองไปเป็นภาระใคร ไปเป็นภาระใคร หรือว่าไม่เข้าไปในชีวิตใครเพื่อไปทำร้ายเขา เป็นพลังงานที่คุณปกป้องพื้นที่ของตัวเอง ไม่ได้เป็นพลังงานที่เป็นไปเป็นการสร้างกรรม หรือว่าไปเป็นการทำร้ายคนอื่นนะคะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คุณปกป้อง พื้นที่ของตัวเอง บางคนคุณปกป้องคนที่จะเข้ามาด้วยซ้ำว่าไม่ ไม่อยากให้เขาเข้ามาโดยที่ สภาพจิตใจคุณไม่ได้พร้อมที่จะตอบรับใครเข้ามาหรืออะไรประมาณนี้นะคะ คุณเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้อยากผูกกรรมเพิ่ม ไม่ได้อยากสร้างกรรมเพิ่ม เนี่ยแต่มีใครพลังงานของใครบางคนที่รอนะคะ จะรอ รออยู่อย่างนั้นแหละ รอคำตอบ อืม The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันนะคะ เนี่ยพลังงานของคนคนนี้นี่แหละ เหมือนเป็นพลังงานที่เชื่อมต่อกับคลิปที่แล้วเลยนะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่คุณจะปฏิเสธเขา แต่เขาก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ ไม่ไปไหนนะคะ รอ รอคำตอบ รอจนกว่าจะ จะ คำตอบจากปากคุณจะเป็นคำตอบที่เขาอยากได้ยินนะคะ อืม สำหรับคุณ คุณแค่ต้องการพัก พักสมองจากเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ พักตัวเองจากความเหนื่อยล้า ฟื้นฟูตัวเอง พัฒนาตัวเองไปข้างหน้า มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะ พยายามที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง แต่ด้วยพลังงานแบบนี้แหละมักจะมี <laughs> เหมือนโชคชะตามักจะส่งความรักความสัมพันธ์เข้ามานะคะ พลังงานของคนที่ รักเป็นนะคะ บางคนอาจจะเป็นพลังงานของคนที่ จะต้องไปสอน พลังงานของใครอีกคน ให้รู้จักรักนะคะ รักตัวเอง รักตัวเองอย่างถูกวิธี ไม่สร้างปัญหา ไม่สร้างภาระ ไม่สร้างความทุกข์ความเครียดให้กับตัวเองเพิ่มเติม อืม มีพลังงานของการได้เริ่มต้นใหม่นะคะ อืม สิ่งที่พังลงอะค่ะ มันกำลังจะถูกสร้างใหม่นะคะ ความรักความสัมพันธ์ หนึ่งถ้วย ไพ่ The Fool ไพ่ The Tower นะคะ คือตึกที่พังลง เพื่อที่จะได้เริ่มสร้างใหม่ เป็นตึกที่แข็งแรงมั่นคงมากกว่าเดิม นี่คือสิ่งที่กำลังขับเคลื่อนอยู่นะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่สามดาบ เออ ไม่รู้สึกว่าคุณ <laughs> เหมือน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่คุณเหมือนต้อง หักอกใครบางคนนะคะ ปฏิเสธ ปฏิเสธ offer จากใครบางคนเนี่ย เนี่ย คนเนี้ย แต่เขาจะไม่ไปไหนนะคะ อืม เขาจะอยู่รอจนกว่าคุณจะ เปิดใจให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอ่ะ อืม มา ต่อไปมาดูไพ่ทางฝั่งเขากันนะคะ ไพ่ความ เอ่อ ไพ่ทางฝั่งเขาเนี่ย เขามองเห็นแต่ความสำเร็จนะคะ เขามองเห็นแต่ เป้าหมายที่ ที่มันเป็นความสำเร็จนะคะ ถ้าไม่เห็นจุดนั้น ไม่ถึงจุดนั้น เขาจะไม่ไปไหน เขาจะไม่ยอมนะคะ The Chariot ไพ่ของชาวราศีกรกฎเนี่ยจะง้ออยู่นั่นแหละ นะคะ เนี่ย ต่อให้โดนปฏิเสธ ต่อให้รู้สึกเจ็บปวด แต่ก็พยายามที่จะคิดมองเห็นเข้าใจนะคะ เข้าใจคุณ เข้าใจว่าคุณผ่านอะไรมา เข้าใจมุมมองของคุณ ว่าคุณต้องการอะไร แต่ แต่ณวันนี้ไม่รู้สึกว่าพลังงานของเขาเหมือนเป็นพลังงานของคนที่ มองเห็นความสุขของตัวเองแล้วเหมือนกัน แล้วความสุขในที่นี้คือการได้มีคุณอยู่ข้างๆนะคะ คือการที่ เขาเคยได้รับความรักความอบอุ่นจากคุณนะคะ The Empress อืม เหมือนเขาจะ เหมือนเขาพยายามทำความเข้าใจว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ อาจจะเป็นช่วงหนึ่งแหละที่คุณไม่อยากจะดีลกับ กับความรักความสัมพันธ์ แต่ไม่รู้สึกว่าเขามองว่าอีกเดี๋ยวคุณก็จะเปิดใจนะคะ The Empress อืม Judgment เดี๋ยวก็ได้คืนดีกัน เนี่ยใน ในภาพความคิด ภาพความคาดหวังของเขานะคะ ไพ่ความคาดหวัง เขารู้สึกว่าอีกเดี๋ยวความใจดีของคุณ คุณก็จะเปิดใจ ถ้าเกิดเหมือนเขารู้สึกว่าถ้าเขาคิดดีสักอย่าง ถ้าเขาทำสิ่งดีๆสักอย่าง พลังงานของคุณไม่ ไม่ ไม่ยากเลยที่คุณจะเปิดใจกับสิ่งดีๆ กับพลังงานดีๆอะค่ะ พื้นฐานดวงเป็นไพ่หกดาบนะคะ เป็นพลังงานที่เขารู้อะ เหมือนเขารู้ตัวนะคะ ว่าเขากำลังพาคุณ กำลังจะพาคุณกับความสัมพันธ์เนี้ยไปสู่จุดที่ ที่ดีกว่า ไปสู่จุดที่เป็นความสงบสุขที่คุณ ที่คุณต้องการเนี่ย ณ ตอนเนี้ย เหมือนเขาเข้าใจคุณ เขาเข้าใจคุณเป็นอย่างดีเลยอะ ว่าตอนเนี้ยคุณกำลังรู้สึกอะไรอยู่ คุณผ่านอะไรมา แล้วคุณ ณ ตอนนี้คุณจะต้องรู้สึกอย่างไรอะค่ะ เขาเข้าใจอะ อืม เขาเข้าใจที่คุณปฏิเสธเขานะคะ ถึงแม้มันจะเจ็บก็ตาม <laughs> ในอดีตเป็นไพ่แปดเหรียญนะคะ อืม เขาไปพัฒนาตัวเองมา ไปพัฒนาจิตวิญญาณ ไปพัฒนาความเข้าใจ ระบบชีวิตของตัวเอง ระบบชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดมา หรืออะไรประมาณเนี้ย ความสุขในการใช้ชีวิต Temperance ไพ่ของชาวราศีธนูนะคะ อืม แล้วไปเข้าใจเหมือนไปเข้าใจตัวเองแล้วอะค่ะ เยียวยารักษาตัวเองได้แล้ว แล้วก็เข้าใจเป้าหมายชีวิตของตัวเองแล้วว่าตัวเขาต้องการอะไรกันแน่ แล้วไม่รู้สึกว่าเขามองสิ่งเดียวกันกับคุณ แต่ว่าเหมือนเขามองเห็นความสุขที่เป็นความสงบสุขเหมือนกับที่คุณต้องการนี่แหละ แต่ว่าเขาอยากไปสู่จุดนั้นกับคุณนะคะ <laughs> อืม เนี่ยเห็นไหม เขาจะพยายามนะคะ เขาจะรอ เขาจะพยายามอยู่นั่นแหละ เหนื่อยแค่ไหนก็จะไม่ ไม่หยุดนะคะ จนกว่าจะเห็น commitment ไพ่ The Hierophant ไพ่ชาวราศีพฤษภนะคะ อืม อดทนง้อคุณอยู่นั่นแหละ เป็นพลังงานที่จะง้ออยู่นั่นแหละนะคะ ไพ่อุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ราชินีถือถ้วย เขารู้เนี่ยว่าจริงๆแล้วคุณเป็นพลังงานของคนที่ใจดีนะคะ เหมือน เหมือนเป็นจุดอ่อนของคุณเลย <laughs> เหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนใจดี แล้วคุณแพ้ความดีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำอยู่ เขารู้ตัวดีว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันต้องเป็นสิ่งที่ดี คุณถึงจะเปิดใจ อืม นั่นแหละ อย่างที่เมย์พูดไป เขาจะรอจนกว่าได้ ได้กลับมาใช้ชีวิตใช้เวลาร่วมกันกับคุณอีกครั้ง ได้เริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ร่วมกันกับคุณอีกครั้ง Justice ไพ่ของชาวราศีตุล บางคนเข้าใจดีว่าสิ่งที่เขากำลังเจอเนี่ย มันเป็นเหมือนวิบากกรรมบางอย่างที่เขาอาจจะเคยทำกับคุณไว้ เขาเคยให้คุณรอนะคะ ตอนนี้เป็นฝั่งเขาเอง แล้วเขาอยู่ตรงนี้ด้วยความเข้าใจอะค่ะ เข้าใจสถานการณ์ของตัวเอง เข้าใจสิ่งที่คุณไปเผชิญมา เข้าใจสิ่งที่ตัวเขาต้อง ต้องเจอณวันนี้ มันเหมือนเป็นผลกรรมนะคะ เข้าใจ เข้าใจดีเลยอะ เป็นคนที่มีจิตใจที่สูงขึ้นนะคะ ไม่โทษคนนั้นคนนี้ ไม่โทษสิ่งนั้นสิ่งนี้ ไม่โทษตัวเอง ไม่ตีอกชกหัวตัวเองนะคะ เป็นพลังงานที่เข้าใจชะตากรรม เข้าใจวิบากกรรม เหมือนเป็นพลังงานเหมือนคุณเลยอะ เขาถึงได้อยู่ตรงนี้นะคะ เขาถึงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะอยู่ตรงนี้ เพื่อ เพื่อรอดูความสำเร็จนะคะ ของความสัมพันธ์นี้ ไพ่สรุปเป็นไพ่ The Hermit ไพ่ของชาวราศีกันนะคะ อืม นั่นแหละ รอดูความสำเร็จนะคะ นี่คือพลังงานที่ขึ้นมา เดี๋ยวต่อไปมาดูไพ่ข้อความกันไพ่ข้อความไพ่ข้อความจากเขาฝากมาถึงคุณในวันนี้มีอะไรบ้างเอ่ย เขามีอะไรอยากจะฝากมาบอกกับคุณบ้าง เขาบอกว่าคุณเป็นคนคนเดียวเท่านั้นที่เห็นตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะ แล้วคุณก็เหมือนเข้าใจความเป็นเขาอะค่ะ และณวันนี้เป็นพลังงานของเขาที่เข้าใจตัวตนของคุณแล้ว เนี่ยเป็นพลังงานของคู่ Twin Flames นะคะ ถึงจุดหนึ่งจะเข้าใจจิตใจของกันและกัน ถึงจุดหนึ่งศีลที่เหมือน เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ระดับจิตใจที่เคยไม่ตามกันไม่ทันนะคะ ถึงจุดหนึ่งจะตามกันทัน แล้วจะเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งเลยนะคะ เข้าใจสิ่งต่างๆ เข้าใจตัวเอง เข้าใจคนรอบข้าง เข้าใจมนุษย์โดยทั่วไป นี่คือพลังงานของ Twin Flames นะคะ เขาบอกว่าเขารู้นะคะ ว่าคุณก็คิดถึงเขาเหมือนกัน <laughs> แล้วมันทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นมากเลย เขาบอกว่าเขารักคุณมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ เขารักคุณมาโดยตลอด เขาบอกว่าบางทีอาจจะเป็นในอดีตนะที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ ไม่คู่ควรกับความรักของคุณนะคะ กับความรักที่คุณมี ในอดีตเขากลัวที่จะแสดงออกถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แสดงออกถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำให้คุณเห็น ให้คุณได้รับรู้เรื่องราวในวัยเด็ก หรือปมบางอย่างของเขา กลัว กลัวว่าคุณจะรับไม่ได้ด้วยความที่มันเป็นปมของเขา เขาก็รู้ แม้แต่ตัวเขาเองยังรับไม่ได้อะค่ะ กับสิ่งนั้น เขาก็เลยเหมือนกลัวที่จะให้คุณได้เห็นหรือได้รู้จักเขาทั้งหมด ที่เป็นตัวของเขา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว พอคุณมองเห็นตัวตนเขาทั้งหมดแล้วคุณก็ยังใจดีกับเขา ยังเหมือนรับได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้าร่วมกันในอดีตนะเนาะ แล้วมันทำให้เขาเหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยได้รับความรักแบบนี้จากใคร จากใครเลยนะคะ บางคนแม้แต่คนในครอบครัวเองก็ไม่เคยได้รับแบบนี้นะคะ ความใจดีที่คุณมีให้ เนี่ยเขาถึงได้รู้ว่าคุณมีจุดอ่อนที่ความใจดีนะคะ เขาบอกว่าเขาพยายามที่จะไม่ไม่แอบดูโซเชียลของคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนแสงสว่างของเขา เป็นเหมือนแสงสว่างในในชีวิตเขานะคะ เนี่ย ความรักที่ลึกซึ้ง ความรักอันลึกซึ้งระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตนะคะ อาจจะทำให้เขาเหมือนไม่รู้ว่าจะดีลกับมันยังไงในอดีต เขาเขาบอกว่าคุณทำให้จิตใจของเขา โซลของเขาเนี่ยแฮปปี้นะคะ เขาทำอืมไม่พูดอะไรเนี่ย คุณทำให้จิตใจของเขาไปสู่จุดที่ค้นพบพบเจอกับความสุขอะค่ะ และเมย์รู้สึกว่าเป็นความสุขที่แท้จริง เขาบอกว่าเขามักจะย้อนกลับไปนึกถึงครั้งครั้งแรกที่ได้เจอเจอกับคุณเสมอเลยนะคะ เป็นอะไรที่เมย์รู้สึกว่าเป็นเป็นภาพความทรงจำที่น่ารัก มันเป็นความรู้สึกที่ออกมาเนาะจากไพ่ใบนี้นะคะ อืม อ่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป Twin Flames Journey ในวันนี้เนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย